มาเงียบๆแต่เรียบร้อยนะครับโอ้โหยินดีกับสิงห์บลูเชลซีด้วยนะครับตอนนี้เชลซีประกาศเซ็นสัญญากับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเรียบร้อยเซ็นยาวหกปีเลยนะครับผม แม้มีข่าวมานานแต่เงียบไปล่าสุดแฟนบอลเชลซีได้เฮนะครับเมื่อเชลซีแถลงยืนยันเซ็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้าของเอเบไลป์ซิกมาร่วมทีมเรียบร้อยครับด้วยสัญญายาวหกปี ศูนย์หน้าวัยยี่สิบห้าปีอย่างเอ็นคุนคูติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้วสิบครั้งนะครับโดยเขาตกลงสัญญายาวกับเชลซีจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และย้ายมาสแตมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ด้วยค่าตัวราวๆห้าสิบสองล้านปอนด์นะครับ มาฟังสิ่งที่เอ็นคุนคูได้พูดหน่อยหลังจากที่เซ็นสัญญากับเชลซีแล้วเขาบอกว่า ผมเนี่ยโคตรมีความสุขที่ได้ย้ายมาเชลซีนะความพยายามอย่างยิ่งที่นำพาผมมายังสโมสรผมกำลังตั้งตารอได้พบกับโค้ชและเพื่อนร่วมทีมคนใหม่และอยากแสดงให้เห็นว่าแฟนบอลเชลซีผมเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างในสนาม จากที่เคยเล่นในลีกเอิงแล้วก็บุนเดสลีกามาแล้วตอนนี้ผมอยากลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะ ผมตื่นเต้นมากกับความท้าทายในครั้งนี้และจะสวมเสื้อของเชลซีด้วยความภาคภูมิใจแล้วกันส่วนทางด้านของรอเลนแล้วก็พอวินสแตนลีย์ผอ.กีฬาร่วมของเชลซีนะครับพูดเสริมว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในนักเตะแนวรุกที่โดดเด่นของวงการฟุตบอลในยุโรปช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาและจะมาเติมคุณภาพการสร้างสรรค์และความหลากหลายในขุมกำลังของเรา เขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถระดับสูงสุดกับแอร์เบไลป์ซิกและทีมชาติฝรั่งเศสเราตั้งตารอให้เขามาร่วมทีมกับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ก่อนจะเริ่มฤดูกาลหน้า เอ็นคุนคูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผลผลิตของศูนย์เยาวชนทีมชาติฝรั่งเศสที่แกลฟองแตงนะครับและเริ่มอาชีพค้าแข้งกับเปเชโดยลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ไปเจ็ดสิบแปดเกมก่อนย้ายมาไลป์ซิกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่เยอรมันครับเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับยิงไปถึงสามสิบห้าประตูรวมทุกรายการเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง และเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาในปีนั้นด้วยในฤดูกาลที่ผ่านมาต้องบอกว่าแนวรุกสารพัดประโยชน์อย่างเอ็นคุนคูเนี่ยซัดไปถึงยี่สิบสามประตูนะพาไลป์ซิกจบอันดับสามของบุนเดสลีกาเยอรมันครับรักษาแชมป์เดเบโพคาวไว้ได้ด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆครับตอนนี้เชลซีเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับยินดีกับสิงห์บลูเชลซีด้วย